อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พ่อหนูด้วยนะคะ
ครับแวะกินข้าวเช้ากันก่อนยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย ก็สั่งอะไรเนี่ยเฟรนช์ฟราย แล้วก็อะไรไก่ไม่มีกระดูก โดนัทกุ้ง อันนี้ข้าวยำไก่แซ่บนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เขียวหวานไก่ โอเคหิวแล้วกินก่อน อืมมันมีข้าว เขียวหวานไก่นะครับ อันนี้ยำไก่แซ่บ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
วัดเขาบางทราย
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ครับอ่าเรามาวัดเขาบางทรายนะครับ มาอ่าแวะแวะพักกันนิดนึงนะครับมันเป็นทางขึ้นเขามานะครับเมื่อกี้นี้ขับขึ้นไปนิดนึงแล้วรู้สึกมันชันเกินเราไม่เอาอ่ะกลัวๆเหมือนกันก็เลยมันมีทางที่จอดรถอ่าเหมือนกับครึ่งทางนะครับก็ลองมาจอดดูก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้มาแล้วจะมีบันไดสามารถเดินขึ้นได้นะครับ ไป ไปไม่ไม่คารนาเราหรอกแค่นี้นี่ครึ่งทางแล้วนะ ไปขึ้นเลยลูก
ไม่เห็นไม่จำไม่ได้เหรอคราวนั้นอ่ะที่ฉันเดิน
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวเหนื่อยลูกเดินค่อยๆเดินเหนื่อย ถึงแล้ว อันนี้จะอยู่ตรงนี้อยู่เลย ถึงแล้วครับอ่าจุดชมวิว ครับอ่ะพอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็ มีวิหารอยู่นะครับ ตรงนี้หรือเปล่าที่มีรอยพระพุทธบาท มีวิหารหนึ่งแล้วก็มีหอหนึ่งเข้าไปดูก่อนหอตรงนี้คือ อ๋อครับผม หอเล็กนี่มีพระพุทธไสยาสน์นะครับ ประดิษฐานอยู่ เนี่ยครับขากลับเราจะกลับถนนนี้นะ เรียกถนนชลมาก อ๋อเข้ามาในทะเลแต่ตอนนี้น้ำทะเลมันลงอ่ะ ตอนเช้าน้ำทะเลมันลง
ทำไมมันมีกลิ่นสีไม้ผสมมาด้วยวะ ในตัวหรือได้ดีเลยเนี่ย หยิบถุงมาหนึ่งแล้วกัน ก็ดอกมือนะคะ
เหลือยัง
อ๋อครับผมอันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่สามองค์ มีหลวงพ่อโสธรจำลองด้วยนะครับ เอาไหว้พระลูก ไปไหว้พระเสร็จแล้วกลับเดินลงระวังระวัง ครับมาถึงแล้วนะครับ คนเยอะอ่ะ
ให้เขาเลี้ยวขวาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ รถเยอะมีเข้าไปข้างในแต่ไม่รู้ไปไหนกัน เอ่อเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินก่อนครับ โอเค เพราะนั้นยัง อย่าพึ่ง มีโซฟาเล็กๆนะครับ แล้วก็ เคาน์เตอร์ การ์ด
อาเสียบตรงไหน
เอาการห้องหนูอะ
ก็นี่ไง
ซื้อ
ไม่มีอันเดียว
โอเค ชั้นไหนนะ ชั้น ชั้นสองหรือชั้นสาม
รถชั้นสามอีกสามสอง
ชั้นเช้า
ชั้นสามครับมีลิฟต์นะ ดูห้อง ว่า
แรงแทบจะไม่มีไหม
อ่าลิฟต์ไม่ใหญ่นะ อ่าชั้นสี่นะ
ชั้นสาม
ไปดูห้อง ไปเดินไปตรงนู้น มันจะอยู่ติดกันนะสามหนึ่งสองกับสามหนึ่งศูนย์ เนี่ยเออ โอเคอันนี้ถึงแล้วนะครับ สามหนึ่งศูนย์ เข้ามาแล้ว เจ็บคีย์การ์ด ครับอืมห้อง นะ ดูก่อน ครับอ่า เดี๋ยว กำลังจะออกไปกินมื้อเย็นกันครับ ที่ร้านอาหารชื่อร้าน chariot นะครับอยู่แถว เขาสามมุก ครับมาถึงแล้วนะครับ ร้านอาหารชื่อร้าน chariot นะครับ อยู่บริเวณทางขึ้นเขาสามมุกนะครับมีที่จอดรถตรงนี้ก็น่าจะสักจอดได้ยี่สิบสามสิบคันครับ นี่นะครับหน้าร้านไปครับไปดูกัน ครับบรรยากาศข้างในร้าน
จะมีคนมานั่ง ชม ตั้งตั้งโชว์ไป อันอันนี้เรายังหมุนเข้าแบบไม่ได้แล้วของเรา อืม เราหมุนในเกลียวแบบนั้น คนปุยมุ้ย
ครับอ่าที่สั่งมานะครับก็ตอนนี้ก็มีเป็น อ่า
น้ำทะเล
หมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น อ่าหอยเชลล์เนยกระเทียม อันนี้เป็นแกงคั่วหอยขมมะพร้าว แล้วก็ อ่าปลากระพงทอดน้ำปลานะครับข้าวผัดปูเด็กน้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวชิมก่อน
เด็กหญิง ชิมนะสั่งให้มา เนี่ยนี่เรามองไม่เห็นในนิ้วเลยแม่ อืม
อืม โอ้ย โอ้ เจ้มจน
พ่อเจ็บจนจนแบบไอแล้ว
เออมันสำลักพริกไง สุดยอดเลย
เกินสำ
โอ้ย มาดูหมึกไข่
อืมขโมยกินแล้ว
ชิ้นเบ้งๆ
ปลาพงอร่อยนะ
อืม
อร่อยจนหกขึ้นมา
หอยอ่า เชลล์เนยกระเทียม แกงคั่วหอยขม ยอดมะพร้าว ร้อนๆเลยควัน รสชาติกลมกล่อม ครับอ่าต่อไปก็ ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ อืม คำใหญ่ๆ ปลาสดๆนะ น้ำยำอร่อย กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลย ข้าวหอมเป็นไงอร่อยไหมลูก
เอาอ่ะ
โบเป็นไงลูกอร่อยไหม ไม่ใช่พอถึงเวลากลับลืมเก็บนะ
ฮะ
หนวดหมึกคั่วพริกเกลือเขาให้กินกับซอสพริกอ่ะแต่เรากินเปล่าๆเลย
ยังไงอ่ะเจ็บจนจะกินขี้เกียจ อ๋อ มันไม่เผ็ดนะ หยิบหนวดมา
ไม่เผ็ด
แต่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 
ไม่เค็มๆนิดนึงอร่อย
โบไม่กินเหรอ
ครับอันนี้มาอีกอย่างแล้วนะอันนี้เป็น
หมูคลุกฝุ่น
หมูคลุกฝุ่น เป็นคอหมูหรือเป็นหมูเฉยๆหรือว่าเป็นคอหมู
คอหมู
คอหมูคลุกฝุ่นนะครับ แล้วก็มี อ่ะ มีน้ำจิ้มแจ่วมา อืม อร่อย อืม อ่าไหนๆมาทะเลแล้วครับ อ่าให้เด็กน้อยแตะน้ำทะเลหน่อย นะตอนนี้เป็นเวลาน่าจะสักเจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงเช้าคนเริ่มเยอะละ รถจอดเต็มแล้วอ่ะ พอยัง พอยัง ถ้ายังไม่พอก็ให้อีกสิบนาที พอยังอ่ะ อ่าอีกสิบนาที ไปเดินไปเลย โอเคครับก็เช็คบิลเอ้ย เช็คเอาท์นะครับเดี๋ยวจะไป อ่ากินมื้อเที่ยงกันแถวอ่างศิลานะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารแล้วกัน ครับอ่าตอนนี้เราก็อยู่กันอ่า ถนนอ่างศิลานะครับ ขาออกที่มุ่งหน้าจาก บางแสนมาจะออกไป อ่ากรุงเทพถนนสุขุมวิทนะครับ อ่าเรามาอยู่กันที่ร้านนี้ครับ ชื่อร้านมังกี้ซีฟู้ดนะครับ คนเต็มกันหมดเลยตรงนั้นนะรถจอดไม่มีที่จอดตรงนี้ อ่ามีที่จอดก็เลยเข้ามาร้านนี้เข้าไปดูกันครับมีอาหารอะไรน่าสนใจบ้าง ครับอ่าเมนูนะครับร้านมังกี้อ่างศิลาเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับศูนย์แปดหนึ่งสี่สามห้าสามเก้าสองศูนย์นะครับเด็กน้อยสองสาวนะครับหิวข้าวแล้ว รออาหารสักครู่ครับ อย่างแรกเลยครับอ่าส้มตำ เป็นตำไทย
ทำไมวันนี้ข้าวหอมไม่จัดการ สู่ธรรมชาติไปเลย
เอาสู่ธรรมชาติมันก็น่าจะขีดไปแล้วแหละ
อืม
เพราะว่ามันน่าจะขีดแล้วแหละ
มันเข้าเนื้อแล้วหอมไหม
ไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวเหมือนที่แม่ทำนี้เลย
ก็เธอไม่ชอบกินไข่เจียว
ปลากระพงทอดน้ำปลา อาหารสามัญประจำบ้าน
ปลากระพง
อ่าอันนี้ทอดมันกุ้งครับ
ปลาพงก็ว่ากินอยู่แล้วมันไม่มีใครกินปลาตัวเดียวได้ขนาดนี้
ไม่กลัวไม่หมดอีกแบ่งใส่จานนั้นกินก็ได้นะคะ
ทอดมันกุ้งเอาไหมถ้าอร่อยจะกิน
กินไหม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เราไม่ได้กินเลยบอกอร่อย
อืมร้อน
อ่าหอยแมงภู่
ขอน้ำแข็งหน่อยครับ นึกว่าคิดว่าจานมันน่าจะเท่านี้เหมือนเมื่อวาน
คือแบบไอ้ เขียนเขียนไซส์กลาง ไซส์เล็กใช่ไหม
อืมไซส์เล็กไซส์เล็กเหมือนไซส์ใหญ่
เมื่อวานจานละสองร้อย วันนี้จานละแปดสิบบาท
เมื่อวาน
สองร้อยสองร้อยแค่แค่แปดสิบบาท
เออ เอาถ้วยกว่า
ปูเยอะมากเลย เกลียดลมอ่ะ ทำไม่น่ามาเลยแบบ
อืมบรรยากาศนะครับอ่าลมเย็น อืมแต่ทะเลน้ำลงนะครับช่วงนี้ตอนนี้ประมาณอ่าเที่ยงกว่านะครับน้ำลงมีแต่ เนี่ย มีแต่เลน
เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกพลับพลาเข้าสู่ถนนอบจ.ชลบุรี อีกหนึ่งร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สองแล้ววิ่งต่อไปบนถนนอบจ.ชลบุรี
เราจะรู้ไหมทางออกที่สองคืออะไร ทางออกที่สอง ไหนวะ นู้นป่ะ
อืม ตรงไป
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนอบจ.ชลบุรี อีกหนึ่งร้อยเมตรที่วงเวียนตรงต่อไปยังถนนโรงพยาบาลเก่าสะพานชลมากวิถี
โอเคพอละ นี่ไง เราออกบางทราย ตรงข้ามเนี่ยที่ที่เราขึ้นไปนะวัดนั่นน่ะ เห็นไหม
อืม
ที่เรายืนเมื่อวานนะข้างบนน่ะนะ
อืม
ตรงนั้นน่ะ
วัดบางทรายแล้วเนี่ย
เออเราออกบางทรายยี่สิบแปด เลี้ยวซ้ายเข้ากรุงเทพเลย ไม่ต้องติดในเมืองไม่ต้องอะไรเลย
ขามามันไม่ผ่านใช่ไหม
เลยมาแล้ว ถ้าเรามาเราเรานั่นน่ะเราต้องกลับรถไงมันอยู่คนละฝั่งกัน
อืม
เรามาฝั่งวัดไงฝั่งนู้น นี่เราฝั่งตรงข้ามกับวัดไงนั่นประตูวัดอยู่นั่นนะเห็นไหมล่ะ
อืม เราต้องมาทางนี้
เออ
ขามาก็ผ่านได้ใช่ไหม
ได้เด็ก เนี่ยประตูวัดที่เมื่อวานเราเข้าเนี่ย
เออ
มีซอยบางทรายยี่สิบแปดแต่ถ้าเราเข้าเราอันนี้มันวันเวทางออกเราเข้าเราจะต้องกลับรถแล้วก็เข้าซอยก่อนหน้า ก่อนหน้านี้ เนี่ย ที่เราเข้ามาวานวัดเขาบางทรายอยู่ตรงข้ามกันเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ขึ้นเดี๋ยวขึ้นทางด่วนเลย โอเค อ๋อ ครับก็อ่า กำลังเดินทางกลับ กรุงเทพนะครับก็ อ่าถือว่าจบทริป อ่าบางแสนชลบุรีนะครับ อ่าเที่ยวเขา อะไรนะ วัดเขาบางทรายนะครับแล้วก็ไป พักที่โรงแรมโคด้า ไปกินอาหารที่ร้าน chariot แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็ตอนออกมาก็ อ่ากินอาหารที่ร้านมังกี้ซีฟู้ดนะครับ ก็โอเคถือว่าจบทริปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าไว้เจอกัน คลิปต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ อ่าน้องข้าวหอมลืมแนะนำวันนี้มีสมาชิกใหม่นะครับน้องโบนะครับ อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลาก่อนครับสวัสดีครับ ข้าวหอม บ๊ายบายโลก
กินให้หมด